รอยเสน่หา บทที่สามสิบ ป่วน อารยะเปิดประตูห้องพักรับรองแขก ที่ผู้เป็นมารดาใช้เป็นห้องพักฟื้นของอารยาเข้าไปอย่างเงียบกริบ ร่างบอบบางของหญิงสาวยังคงนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ซึ่งตั้งเด่นอยู่กลางห้อง ท่ามกลางแสงไฟจากโคมไฟที่ตั้งวางอยู่บนโต๊ะตัวเตี้ยที่ตั้งวางอยู่ข้างเตียง ชายหนุ่มเดินสาวเท้าเข้าไปหาร่างบอบบางของหญิงสาวอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเธอในยามหลับไหลนั้นเหมือนกับเทพธิดาตัวน้อยๆ เขาเอื้อมมือเข้าไปสัมผัสบริเวณหน้าผากกลมมนของเธออย่างแผ่วเบา เพื่อวัดอุณหภูมิ ตัวหายร้อนแล้วนี่นา อารยะคิดในใจ พร้อมทั้งแอบลอบถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเขาทราบว่าเธอไม่สบาย เขาแทบจะยกเลิกการประชุมและเดินทางกลับเมืองไทยทันทีด้วยความเป็นห่วง แต่ด้วยการประชุมมันสำคัญมาก เขาจึงไม่สามารถละทิ้งมาได้ จึงจำต้องอยู่และรีบจัดการให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว และเมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลง ซึ่งมันก็ก่อนกำหนดการเดิมที่วางเอาไว้ เขาก็เดินทางกลับทันที เพราะเป็นห่วงอารยา อารยะก้มใบหน้าลงไปกดจมูกลงที่แก้มเนียนใสของหญิงสาวอย่างแผ่วเบา เพราะเกรงว่าจะรบกวนการพักผ่อนของเธอ ชายหนุ่มดึงประตูปิดเบาๆ อำนาจและสุชาติยืนรออยู่ที่ด้านหน้าประตูห้อง อำนาจเป็นคนขับรถไปรับผู้เป็นเจ้านายมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปพักผ่อนเถอะ อารยาบอก เพราะเขาเองก็จะกลับไปอาบน้ำอาบท่า และมานอนกอดร่างนุ่มนิ่มของอารยาเหมือนกัน ไม่เห็นหน้าตั้งหลายวัน คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว ทันทีที่กลับถึงกรุงเทพ กนกพรติดต่อนายอนุชิต ซึ่งเป็นอดีตแฟนของเธอทันที เพราะเธอมีงานสำคัญจะไหว้วานให้ทำ เธอต้องการให้อนุชิตจัดการกับอารยา ดูซิว่าถ้าอารยาโดนลากไปข่มขืน อารยะยังจะแต่งงานกับเธออยู่อีกหรือเปล่า และแค่เศษเงินเพียงน้อยนิด อนุชิตก็ตกปากรับคำทำงานชิ้นสำคัญชิ้นนี้ให้เธอแล้ว คนที่ประวัติไม่ดีอย่างเขา จะไปทำอะไรได้ ถ้าไม่รับทำงานที่ผิดกฎหมายเช่นนี้ ตอนนี้เธอก็แค่รอหาโอกาสเหมาะๆที่จะจัดการกับอารยาเท่านั้น อารยาเปิดเปลือกตาขึ้นในเช้าวันต่อมา พร้อมกับความรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ที่ทำเอาเธอแทบไม่อยากขยับ และยังรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆมากดทับอยู่ที่บริเวณเอวของเธออีกด้วย ยังเช้าอยู่เลย จะรีบตื่นไปไหนครับ อารยะบอกทั้งๆที่ตายังปิดสนิทอยู่ เขารู้สึกตัวตื่นเพราะการขยับตัวของหญิงสาวที่เขาสวมกอดเอาไว้ อารยาผุดลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินเสียงของชายหนุ่ม หญิงสาวหันหน้ามาทางต้นเสียง และแล้วสายตาของเธอก็ปะทะเข้ากับร่างกายกำยำของอารยะ ที่นอนอยู่บนเตียงเคียงข้างเธอเมื่อสักครู่ ท่อนบนเปล่าเปลือย อารยะเป็นคนขี้ร้อน เขาจึงชอบนอนถอดเสื้อ ดวงตากลมโตของหญิงสาวเบิกโพลง เธอรู้สึกตกใจและแปลกใจในคราเดียวกันที่พบเขา เพราะเวลานี้เขาหน้าที่จะอยู่ต่างประเทศ แล้วเขามานอนอยู่บนเตียงเดียวกับเธอได้ยังไง กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ อารยาถามด้วยความสงสัย เมื่อคืนครับ ชายหนุ่มตอบ พร้อมทั้งเปิดเปลือกตาขึ้นมองสบตาหญิงสาว วันนี้ใบหน้าของหญิงสาวเริ่มมีสีสันมากขึ้น เพราะอาการเจ็บป่วยของเธอเริ่มทุเลาเบาบางลง แต่ก็ยังไม่หายสนิทดี ยังต้องนอนพักผ่อนและทานยาอีกจึงจะหายสนิท อารยะออกแรงรั้งเรือนร่างบอบบางของหญิงสาวให้ล้มตัวลงนอนบนเตียง เคียงข้างเขาอีกครั้ง เพราะตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงครึ่งเท่านั้น จึงถือว่ายังเช้าอยู่มากสำหรับคนป่วยที่เพิ่งจะฟื้นไข้เช่นเธอ และคนที่เพิ่งจะนอนเช่นเขา อารยาพยายามรั้งร่างเอาไว้ ไม่ยอมล้มตัวลงนอนตามแรงดึงของชายหนุ่ม ใบหน้าของเธอแดงซ่าน หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ ก็สภาพของเขาและเธอในขณะนี้ มันไม่ปลอดภัยสำหรับเธอเลยสักนิด แต่เรี่ยวแรงที่มีอยู่เพียงน้อยนิดของเธอหรือจะสู้เรี่ยวแรงของชายหนุ่มได้ ร่างของเธอจึงล้มลงนอนไม่เป็นท่าอยู่ภายใต้ร่างของชายหนุ่ม ลมหายใจหอบถี่ เพราะทั้งรู้สึกเหนื่อย และความรู้สึกแปลกๆ ที่ชายหนุ่มเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้น แรงเยอะขนาดนี้ แสดงว่าหายแล้วสิครับ ชายหนุ่มพูดพร้อมทั้งพลิกตัวขึ้นไปคร่อมร่างบอบบางของหญิงสาวเอาไว้ และส่งสายตากรุ้มกริ่มให้แก่เธอ ใบหน้าของอารยาที่แดงอยู่แล้วยิ่งแดงขึ้นไปอีก เมื่อเธอได้เห็นสายตาที่ชายหนุ่มส่งมาให้ ปล่อยค่ะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็น มันจะไม่ดี อารยาพยายามห้ามปราม เพราะเธอรู้ว่าชายหนุ่มกำลังคิดที่จะทำอะไร ก็สายตาของเขามันบ่งบอกเสียขนาดนั้น อีตาพิยะบ้า ลามก วันๆคิดได้แต่เรื่องนี้หรือไงเนี่ย หญิงสาวนึกต่อว่าชายหนุ่มในใจ ร่างกายก็พยายามดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากพันธนาการของเขา โดยหารู้ไม่ว่า เธอยิ่งดิ้น ก็ยิ่งเป็นการยั่วยุไฟปรารถนาของชายหนุ่มให้ลุกโชนมากขึ้น ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกครับ และพี่ก็จัดการล็อกห้องเรียบร้อยแล้วด้วย ชายหนุ่มบอก ก่อนจะค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปหาใบหน้าของหญิงสาวช้าๆ ด้วยความรัก และคิดถึง ทำให้ชายหนุ่มอดใจไม่ได้ที่จะไม่รังแกคนป่วย อารยานั่งใบหน้าบึ้งตึงอยู่บนเตียง เพราะอารยะไม่ยอมให้เธอกลับไปทำงาน น้องอุ้มเพิ่งจะหายนะครับ แล้วจะบินไปแม่ฮ่องสอนได้ยังไง ชายหนุ่มพยายามหาเหตุผลมาอ้าง เพื่อไม่ให้เธอเดินทางไปทำงานที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็อุ้มหายดีแล้วนี่คะ อารยาบอก อารยะจึงเดินช้าๆ กลับมาทรุดตัวลงนั่งบนเตียง หลังจากที่เขายืนหวีผมอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเมื่อสักครู่ อารยาสะบัดหน้าหนีไปอีกทาง ไม่ยอมหันมามองชายหนุ่ม อารยะส่ายหน้าน้อยๆ ให้กับอาการงอนเหมือนเด็กๆของเธอ นี่เธอคิดว่าเธอเป็นหญิงเหล็กหรือยังไง เพิ่งจะฟื้นไข้ แต่เจ้าหล่อนกลับจะขึ้นไปทำงานที่แม่ฮ่องสอน อากาศที่โน่นก็เย็นแสนเย็น ถ้าขืนปล่อยให้เธอไป มีหวังได้ไข้กลับกันพอดี หายดีที่ไหนกันครับ ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งรั้งร่างบอบบางของหญิงสาวให้นั่งพิงซบอกเขา ชายหนุ่มใช้มือทั้งสอง โอบกอดร่างของหญิงสาวเอาไว้หลวมๆ และกดจมูกโด่งเป็นสันของตนเองลงไปที่พวงแก้มแดงๆของหญิงสาวด้วยความรู้สึกหมั่นเคี้ยว ชายหนุ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในชุดอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแตกต่างจากหญิงสาวที่ยังคงอยู่ในชุดนอนกระโปรงลายการ์ตูนสีชมพูเช่นเดิม ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องเบาๆ ทำให้สองร่างที่นั่งกอดกันอยู่บนเตียงที่ตั้งอยู่กลางห้องหันไปมองที่บานประตูพร้อมๆกัน แก้วเปิดประตูเข้ามา หลังจากที่เคาะเบาๆสองสามครั้ง ในมือถือถาดซึ่งบรรจุถ้วยข้าวต้มกุ้งที่ส่งกลิ่นหอม แก้วนม และแก้วน้ำเปล่าเข้ามา อารยาพยายามขืนตัวออกจากอ้อมแขนของชายหนุ่ม แต่มีหรือที่อารยะจะยอม เขาจึงออกแรงกอดร่างบอบบางของหญิงสาวให้แน่นขึ้น ข้าวต้มกุ้งค่ะ แก้วบอก พร้อมทั้งเดินถือถาดเข้ามาวางไว้ที่โต๊ะข้างหัวเตียง เดี๋ยวฉันจัดการเอง แก้วจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ อารยาบอกเด็กสาว ค่ะ แก้วรับคำ และรีบปลีกตัวออกจากห้องไปทันที โดยที่เจ้านายหนุ่มไม่ต้องสั่งซ้ำเป็นครั้งที่สอง เพราะว่าเธอเองก็ไม่อยากที่จะอยู่เป็นก้างขวางคอเจ้านายเหมือนกัน ทานข้าวก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะได้ทานยา อารยาบอก พร้อมทั้งคลายอ้อมแขนออกจากร่างของหญิงสาว เดินไปหยิบถ้วยข้าวต้มกุ้งขึ้นมาเตรียมที่จะป้อนให้แก่หญิงสาวอย่างเอาใจ อารยายังคงตีสีหน้าบึ้งตึง เพราะว่าถูกชายหนุ่มขัดใจเรื่องงาน เธอจึงทำเป็นไม่สนใจสิ่งที่ชายหนุ่มพูด อ้าปากสิครับ ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งยื่นช้อนเข้าไปจ่อที่ริมฝีปากบางของหญิงสาว อารยายังคงเม้มริมฝีปากเอาไว้แน่น ไม่ยอมทำตามที่ชายหนุ่มบอก และก็ยังสะบัดหน้าหนีไปอีกทางด้วย อารยะส่ายศีรษะไปมาสองสามที ใบหน้าของเขาระบายไปด้วยรอยยิ้ม เฮ้อ นี่เขามีเมียหรือมีลูกกันแน่เนี่ย อารยะคิดในใจ แต่มีหรือที่ผู้ชายแสนจะเจ้าเล่ห์อย่างเขาจะไม่มีวิธีปราบพยศเด็กดื้ออย่างเธอ ปกครองลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันเขายังทำได้ นับประสาอะไรกับผู้หญิงตัวเล็กๆเพียงคนเดียวเขาจะปราบเธอไม่ได้ ให้มันรู้ไปสิ ไม่ทานข้าวก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเรามาทำอย่างอื่นกันดีกว่า อารยาพูด พร้อมทั้งแกล้งส่งสายตากรุ้มกริ่มให้แก่เธอ และมันก็ได้ผลดีเกินคาด เพราะใบหน้าที่เพิ่งสะบัดหนีเขาไปเมื่อสักครู่ หันกลับมาทันที พร้อมทั้งเอื้อมมือเข้ามาดึงถ้วยข้าวต้มไปถือเอาไว้เอง อีตาพิยะบ้า ลามก นี่มันกลางวันแสกๆนะ ยังคิดอยู่แต่เรื่องนั้นอยู่ได้ เมื่อกี้ก็เพิ่งจะ เพิ่งจะ ยังไม่พออีกหรือไง หื่นจริงๆ เธออุตส่าห์ตั้งใจเอาไว้ว่าเธอจะไม่ยอมปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เขาได้เชยชมอีก จนกว่าจะถึงวันแต่งงาน แต่เธอก็ไม่อาจที่จะทัดทานชายหนุ่มได้เลยสักครั้ง ร่างกายของเธอมันทรยศเธอซะทุกครั้งเลย อารยาก้มใบหน้าลงทำทีเป็นสนใจข้าวต้มกุ้งในถ้วย ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองสบตาชายหนุ่ม พร้อมทั้งตักข้าวต้มกุ้งรับประทานเงียบๆ อารยายิ้มบางๆ นึกเอ็นดูในกริยาท่าทางของเธอ เพราะขณะนี้ใบหน้าของเธอแดงก่ำราวกับลูกตำลึงสุกเลยทีเดียว ชายหนุ่มนั่งรอจนหญิงสาวทานข้าวต้มจนอิ่ม จึงส่งแก้วนมให้เธอดื่ม แต่หญิงสาวกลับส่ายศีรษะเป็นการปฏิเสธ ดื่มหน่อยสิครับคนดี อารยาบอกเสียงนุ่ม ไม่เอาค่ะ อุ้มไม่ชอบดื่มนม อารยาปฏิเสธ นิดนึงนะครับ ชายหนุ่มคะยั้นคะยอ เพราะว่านมนั้นมีประโยชน์ ไม่เอาค่ะ หญิงสาวยังคงปฏิเสธเช่นเดิม เพราะว่าเธอไม่ชอบดื่มนมจริงๆ อารยาจึงยกแก้วนมขึ้นดื่มเสียเอง และยังไม่ทันที่อารยาจะได้ตั้งตัว ชายหนุ่มก็หันมาประคองใบหน้าของหญิงสาวเอาไว้ และกดริมฝีปากลงมาที่ริมฝีปากบางของเธอ พร้อมทั้งส่งนมที่อยู่ในปากของเขาเข้าสู่ปากของหญิงสาวอย่างที่อารยามิอาจที่จะปฏิเสธได้ อารยาจำใจต้องฝืนกลืนนมลงคออย่างไม่เต็มใจนัก แต่เนื่องจากเธอต้องการอากาศหายใจ เธอจึงจำต้องกลืนนมที่มีรสชาติเลี่ยนๆลงคอไปอย่างจำใจ เพราะไม่อย่างนั้น เธอคงจะขาดอากาศหายใจตายเป็นแน่ ในตอนแรก ชายหนุ่มก็เพียงหวังที่จะป้อนนมให้แก่หญิงสาวเท่านั้น แต่ทำไปทำมา มันกลับเลยเถิดกันไปไกล ก็อย่างว่าล่ะนะ หญิงชายอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ก็เปรียบเสมือนน้ำมันกับไฟ และยิ่งเป็นไฟอย่างอารยะด้วยแล้ว อะไรก็ไม่สามารถที่จะดับได้ ต้องรอให้มันมอดไปเอง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายมักเนด้วยนะคะ